ช่อง มนุษย์กราฟ วันนี้แอดนึกไม่ออกเลย <laughs> ว่าจะเอายังไงต่อ จริงๆ คือต้องการที่จะโชว์ราคาของ Ethereum ที่ตั้งสั่งซื้อล่วงหน้านะครับ แล้วก็ซื้อได้ในราคาที่ไม่แพง แต่จริงๆมันลงต่ำกว่านี้นะ อันนี้เรามาดูหน้าแรกกันก่อนนะ ดูดูหน้าหลักนะครับ มันก็จะแสดงรายการล่าสุดที่เราซื้อมา อันนี้ก็คือรายการบนสุดนะ เห็นไหม Ethereum อ่ะ เราเข้าไปดู อันเนี้ย แอดตั้งคำสั่งซื้อล่วงหน้านะ คิดว่า Ethereum เนี่ยมันจะร่วงลงจน ถึงราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อหนึ่ง Ethereum แน่นอนนะ ก็เลยตั้งคำสั่งซื้อไว้ล่วงหน้า แล้วมันก็ซื้อสำเร็จจริงๆ ซื้อสำเร็จตอนเอ่อวันที่ สิบห้า นะครับ วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนประมาณ สี่ทุ่มสิบเก้า นาที สิบสอง วินาทีนะ ซื้อมาได้ ทีนี้เราดูก่อนนะ สถานะก็คือสำเร็จ รหัสการซื้อขายนี้ไม่ต้องดูนะครับ ราคาต่อหน่วยนี่คือเราตั้งไว้แล้ว มูลค่าเนี่ย แอดมีเงินอยู่ร้อยหนึ่งแต่ว่ามันซื้อได้ไม่เต็มร้อย มันจะซื้อได้แค่ แปดสิบแปดบาทจุดเก้าสิบ สตางค์ ทีนี้มาดูจำนวน Ethereum ที่แอดได้มา ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ด Ethereum อ่า ก็จะบอกวันเดือนปีที่แอดอ่านให้ฟัง ส่วนบรรทัดสุดท้ายนี่คือค่าธรรมเนียมนะครับ ค่าธรรมเนียมเนี่ย มันจะเป็น ศูนย์ จุดแล้วก็เลข ศูนย์ ทั้งหมด ห้า ตัวนะ แล้วก็ สิบสี่ Ethereum หน่วยย่อยนี่ไม่รู้นับยังไง แต่เอาว่าตัวเลขเนี่ย ตัวเลขบรรทัดสุดท้ายเนี่ยจะเอาไปถูกลบจากจำนวน Ethereum ที่ได้ นั่นหมายถึงว่าแอดจะไม่ได้ Ethereum เต็มๆที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ โอเคไหม อืม ทีนี้เรามาดูราคา Ethereum วันนี้กัน วันนี้เป็นวันพฤหัสที่ สิบหก ธันวาคมนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่าปี สองห้าหกสี่ ขณะนี้เป็นเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบสาม นาทีนะ อืม ทีนี้เรามาดูราคา Ethereum ในตลาดวันนี้ วันนี้ราคาดีดขึ้นนะ เห็นไหม ตอนนี้ Ethereum อยู่บนสุดแล้วนะครับ ตอนนี้ราคาปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันห้าร้อยแปดสิบสาม บาทจุดสามหก บาทต่อหนึ่ง Ethereum ขึ้นมาภายใน สิบสอง ชั่วโมงอยู่ที่ สี่จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทีนี้แอดจะ พาไปดูช่วงเวลาที่ Ethereum มันดีดขึ้นนะ ว่ามัน ขึ้นตอนช่วงไหน เห็นไหม เห็นกราฟเนี่ย กราฟเนี่ยแท่งเทียนต่อหนึ่งแท่งนี้คือ สิบห้า นาทีนะครับ จะขยับมาให้ดูเห็นไหม ดูล่างสุดขอบจอนะ เห็นตัวเลข สิบหก ไหมครับ อันนี้คือตัวเลขของวัน นั่นก็คือ Ethereum เริ่มดีดขึ้นเนี่ย ตอน ก่อนจะเข้าวันที่ สิบหก นิดหน่อย แล้วก็ดีดต่อเนื่องขึ้นมา เดี๋ยวแอดจะให้ดูราคาที่เริ่มดีดขึ้นมานะครับ ราคาที่เริ่มดีดขึ้นมาเนี่ย ต่ำสุดของ Ethereum จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น ห้าพันแปด บาทจุดสิบสี่ สตางค์ต่อหนึ่ง Ethereum แล้วภายในระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ก็ดีดขึ้นไปถึง ชัวร์ อืม หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันห้าร้อยสอง บาทจุดศูนย์สอง สตางค์ต่อหนึ่ง Ethereum นะครับ แล้วก็ค่อยๆร่วงลงมา ขึ้นลงขึ้นลงอยู่อย่างที่เห็นนี่แหละ โอเคไหม จังหวะที่แอดซื้อเนี่ยก็คือเป็นวันเป็นวันที่ สิบห้า เนาะ สิบห้า ตอน สี่ทุ่ม จะไล่ดู สิบห้า ตอนสี่ทุ่ม เห็นไหม แท่งเทียนเห็นชัดเลยว่ามันจะอยู่ในตอนที่ใกล้จะร่วงสุดนะแอดตั้งอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ลองไล่ดู เนี่ยมันจะอยู่แถวๆนี้แหละ อืม แล้วแอดก็ซื้อได้มา เป็นเกียรติเป็นศรีกับวงตระกูลเหลือเกิน นะครับ ดีใจมากซื้อ Ethereum ได้ราคาถูก แต่จริงๆอยากจะต้องซื้อถูกกว่านี้แหละ แต่ว่ามันยังหาเหลี่ยมซื้อไม่ได้นะครับ อืม ปิดไป ครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ การสั่งซื้อ ออโต้ สวัสดีครับ